สวัสดีครับกลับมาเจอกันอีกครั้งกับ AUTO REVIEW วันนี้เราจะพาทุกคนไปเจาะลึกหนึ่งในประเด็นที่กำลังร้อนแรงที่สุดของภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ นั่นก็คือสมรรถนะและราคาของเครื่องบินขับไล่ประจำการในกองทัพอากาศไทย ตลอดหลายปีที่ผ่านมาประเทศไทยพยายามปรับปรุงกองทัพอากาศของตัวเองให้ทันสมัยขึ้น โดยต้องมองหาความสมดุลระหว่างเทคโนโลยีที่ล้ำสมัย ราคาที่เข้าถึงได้และการดูแลระยะยาวที่ไม่ทำให้ภาระงบประมาณหนักจนเกินไป วันนี้เราจะมาเจาะลึกทั้งเรื่องสมรรถนะจริงของเครื่องบินที่ไทยใช้งานและกำลังพิจารณาอยู่ การเปรียบเทียบกับประเทศเพื่อนบ้าน และแน่นอนราคาที่แท้จริงทั้งค่าซื้อและค่าบำรุงรักษาตลอดอายุการใช้งาน เริ่มจากพื้นฐานก่อนประเทศไทยเคยใช้งานเครื่องบินรุ่นเก่าอย่าง F5 Tiger และ F16 Fighting Falcon มายาวนานซึ่งถือว่ารับใช้กองทัพได้อย่างดี แต่ก็เริ่มล้าสมัยเมื่อเทียบกับสงครามยุคใหม่ ทำให้ไทยต้องมองหาเครื่องบินรุ่นใหม่ๆหนึ่งในนั้นก็คือ Saab JAS39 Gripen จากสวีเดนซึ่งตอนนี้กลายเป็นกำลังหลักของกองทัพอากาศไทย แต่เมื่อประเทศเพื่อนบ้านหลายชาติหันไปสู่เครื่องบินที่ล้ำกว่ามากเช่นสิงคโปร์ที่มี F-35 มาเลเซียที่กำลังหาทางเลือกใหม่ และเวียดนามที่ยังพึ่งพาอาวุธรัสเซีย ไทยจึงต้องเร่งตัดสินใจให้ทันสถานการณ์ พูดถึงสมรรถนะก่อน Gripen เป็นเครื่องบินขับไล่น้ำหนักเบาแบบหลายภารกิจ จุดเด่นคือมีความคล่องตัวสูงระบบอิเล็กทรอนิกส์และเรดาร์ทันสมัย รองรับอาวุธตะวันตกได้หลายชนิดจุดแข็งใหญ่สุดคือค่าบำรุงรักษาต่ำกว่าเครื่องบินหนักๆอย่าง F-15 หรือสุคอย Su-30 อย่างไรก็ตามหากเทียบด้านความเร็วและปริมาณอาวุธที่บรรทุก Gripen ก็ยังสู้เครื่องบินที่ใหญ่กว่านี้ไม่ได้ แต่ด้วยงบประมาณและความต้องการของ Thai Gripen ถือว่ายังตอบโจทย์ได้ดีมากเมื่อเทียบกับตัวเลือกอื่นๆ เช่น F-2 ของญี่ปุ่นซึ่งดัดแปลงจาก F-16 แต่ใส่ระบบเรดาร์และอิเล็กทรอนิกส์ที่ล้ำสมัยกว่าปีกใหญ่กว่าบรรทุกอาวุธได้มากกว่าความเร็วสูงกว่า Gripen แน่นอนแต่ปัญหาคือราคาแพงมากอีกทางเลือกที่น่าสนใจก็คือ F16V หรือ F16 รุ่นปรับปรุงล่าสุดสมรรถนะดีกว่า F16 รุ่นเก่าที่ไทยมีอยู่ระบบเรดาร์ AESA ล้ำสมัยอาวุธรองรับครบครันราคาก็ไม่สูงเกินไปทำให้หลายประเทศในภูมิภาคเลือกอัปเกรดเป็นรุ่นนี้แต่พระเอกที่หลายคนอยากเห็นคือ F35 ของสหรัฐอเมริกาที่สิงคโปร์สั่งซื้อไปแล้วจุดเด่นคือความล้ำหน้าด้านเทคโนโลยี การพรางตัวการรวบรวมข้อมูลจากหลายเซ็นเซอร์ สมรรถนะเหนือกว่าเจเนอเรชันก่อนหน้าแบบเทียบไม่ติด แต่ปัญหาคือราคามหาศาลทั้งค่าซื้อที่สูงและค่าบำรุงรักษาที่แพงที่สุดในโลกการนำ F35 มาใช้ในกองทัพไทยจึงแทบเป็นไปไม่ได้ภายใต้งบประมาณปัจจุบันมาดูราคากันบ้าง Gripen ราคาต่อเครื่องราว 60-70 ล้านดอลลาร์ และที่น่าสนใจคือค่าบินต่อชั่วโมงเพียง 5,000 ถึง 7,000 ดอลลาร์ต่ำกว่าคู่แข่งหลายเท่าขณะที่ F-16V ราคาเฉลี่ย 70-80 ล้านดอลลาร์ต่อเครื่องค่าบำรุงสูงกว่า Gripen เล็กน้อยแต่ไทยมีประสบการณ์ใช้งาน F16 อยู่แล้วทำให้ฝึกนักบินและบำรุงรักษาง่ายกว่า F2 ของญี่ปุ่นราคาสูงถึง 120 ล้านดอลลาร์ต่อเครื่องถ้าจะส่งให้ไทยใช้จริงๆต้องมีการช่วยเหลือหรือลดราคาโดยตรงจากญี่ปุ่นส่วน F35 ปัจจุบันราคาต่อเครื่องอยู่ที่ 90-100 ล้านดอลลาร์แต่ค่าบินต่อชั่วโมงพุ่งเกิน 30,000 ดอลลาร์ซึ่งสูงกว่า Gripen ถึง 4 เท่าเมื่อคิดรวมทั้งอายุการใช้งานมันเป็นภาระที่งบประมาณไทยรับไม่ไหว อีกตัวเลือกที่ถูกพูดถึงคือ J10C ของจีนที่ปากีสถานใช้งานอยู่ราคาถูกกว่ามากประมาณ 40-50 ล้านดอลลาร์ต่อเครื่องพร้อมเรดาร์ AESA และอาวุธสมัยใหม่แต่ข้อกังวลคือความน่าเชื่อถือ การจัดหาอะไหล่และประสบการณ์การใช้งานจริงที่ยังน้อยกว่าเครื่องบินตะวันตกดังนั้นไทยจึงอยู่บนทางแยกระหว่างความฝันอยากได้เครื่องบินรุ่นใหม่ระดับ F35 กับความจริงที่ต้องเลือกแบบที่คุ้มค่าและบำรุงรักษาไหว Gripen จึงยังคงเป็นตัวเลือกที่สมดุลที่สุดและหากต่อยอดไปยัง Gripen E รุ่นใหม่ที่มีเรดาร์และระบบทันสมัยกว่าเดิมก็จะยิ่งเพิ่มขีดความสามารถโดยไม่กระทบงบประมาณจนเกินไปเมื่อมองในแง่การใช้งานจริงสมรรถนะไม่ใช่แค่ความเร็วหรือจำนวนอาวุธที่บรรทุกแต่ต้องดูว่าระบบสามารถทำงานร่วมกับกองทัพได้ดีแค่ไหนค่าใช้จ่ายต่อการบินหนึ่งครั้งเป็นอย่างไรและเครื่องจะพร้อมใช้งานในยามวิกฤตได้มากน้อยแค่ไหน Gripen อาจไม่แรงที่สุดแต่บินได้บ่อยกว่าถูกกว่าและพร้อมรบมากกว่าเครื่องบินแพงๆที่อาจบินได้น้อยเพราะค่าบำรุงสูงเกินอีกเรื่องที่ต้องพูดถึงคือการฝึกนักบินไทยมีประสบการณ์กับเครื่องบินตะวันตกมานานการต่อยอดไป Gripen หรือ F-16V จะง่ายกว่าไปเริ่มใหม่กับจีนหรือแม้แต่ F35 ที่ต้องใช้การฝึกและโครงสร้างพื้นฐานใหม่ทั้งหมดปัจจัยด้านการเมืองก็สำคัญทุกครั้งที่มีข่าวไทยจะซื้อเครื่องบินใหม่เสียงวิจารณ์ก็มักดังขึ้นเสมอว่าเหตุใดต้องใช้เงินหลายหมื่นล้านดอลลาร์กับกองทัพขณะที่สังคมยังมีปัญหาปากท้องอยู่จึงไม่น่าแปลกใจที่กองทัพมักเลือกเครื่องบินที่คุ้มค่ามากกว่าที่จะเลือกแบบล้ำสมัยที่สุด ล่าสุดมีการพูดถึงความเป็นไปได้ที่ญี่ปุ่นอาจส่งมอบ F2 ให้ไทยในราคาพิเศษเพื่อเสริมความร่วมมือทางทหาร หากเกิดขึ้นจริงก็ถือว่าเป็นผลประโยชน์ร่วมกัน ญี่ปุ่นลดภาระเครื่องบินเก่าส่วนไทยได้กำลังเสริมโดยไม่ต้องจ่ายราคาเต็ม อนาคตที่เป็นไปได้มากที่สุดคือ ไทยยังคงใช้ Gripen เป็นหลักและอาจเพิ่ม Gripen E หรือ F-16V เข้าไปเสริมขณะที่ F35 ยังคงเป็นความฝันมากกว่าความจริง เว้นแต่ว่างบประมาณหรือการเมืองโลกเปลี่ยนแปลงไปอย่างมาก ดังนั้นถ้ามองเรื่องสมรรถนะเทียบกับราคา Gripen ยังชนะขาดมันอาจไม่หรูหราล้ำสมัยที่สุดแต่ใช้งานได้จริงคุ้มค่าและยั่งยืนสำหรับกองทัพไทยและนี่แหละคือปัจจัยที่สำคัญที่สุด ทั้งหมดนี้คือการเจาะลึกสมรรถนะและราคาของเครื่องบินขับไล่ที่เกี่ยวข้องกับประเทศไทย หวังว่าทุกคนจะได้มุมมองที่ชัดเจนมากขึ้นว่าอะไรเหมาะสมที่สุดกับงบประมาณและความต้องการป้องกันประเทศของเรา